ที่สำคัญคือจะต้องมีหลักฐานที่เชื่อได้ตรวจสอบได้ว่ารัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวกับรัฐหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งได้ก่อและละเมิดสิทธิสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานตัวอย่างเช่นนะครับการยิงประชาชนตัวอย่างเช่นเวลามีผู้บาดเจ็บล้มตายแล้วไม่เปิดพื้นที่ให้รถพยาบาลผู้เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บออกจากพื้นที่เหตุปะทะได้ต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ขัด สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานซึ่งสหประชาชาติสามารถเข้ามาดูแลตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกับเราได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจำเป็นจะต้องมีการรวบรวมข้อมูล หลักฐานไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายรายงานข่าวสักขีพยานรวบรวมต่อตัวแทนข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาตินะของภูมิภาคนี้ที่ออฟฟิศแห่งนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายก็คือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้อมูลได้ก็คือจริงมาที่ UN เลยก็คือคุณฮามายุนที่เราที่เราฮามายุนที่เรา นะครับและที่สำคัญก็คือเย็นนี้จะมีการประชุมใหญ่คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินะครับที่นิวยอร์ก ในเรื่องประเทศไทยโดยเฉพาะครับ